แต่มันนีมันหอกมันรี่เสียงเด็กมันหัวเราะแบบวะ่าเล่นไลคเหมือนเล่นกันละคิกคิกค uh huh. หลายคนเลย,เยมันก็วิ่งเลยแล้วไอเสีย่ยนก็ตามตามด้วย uh huh. ใช่มีรูปแต่ว่ารูปมันมีรูป uh huh. ติดคนนี้มาโอ้ uh huh. ตอนนี้ก็คือน้องขวัญก็คือมีเซนนั่นแหละ ก็เลยแบบมีเรื่องยาวที่อยากจะมาเล่าให้พวกเราฟังเป็นการเจอผีในกองถ่ายทั้งกองใช่ค่ะแต่หนูเป็นตัวแทนมาเล่าโอเคแล้วคือแต่ละคนก็จะมีมุมไม่เหมือนกันหนูก็รวมเรื่พยายามรวมให้สุดมากว่าเล่าใช่ค่ะทำะเป็นซัพพอร์ตกองถ่ายค่ะซึ่งกองที่ไปช่วยเนี่ยเป็นงานทีสิบข,ของนักศึกษาอีเทศค่ะเป็นถ่ายหนังซึ่งไอถ่ายถ่ายอันนี้ค่ะยาวห้าวัน ไปถ่ายกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ mm hmm. จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วพวกหนูค่ะไปกันวันแรกสามสิบมีทั้งหมดสามสิบกว่าคน mm hmm. แต่ว่ามีเพื่อนอะค่ะที่เป็นทีมอาร์ตอะคะ่ะ mm hmm. เขาไปเซตสถานที่โลเคชั่นไว้ก่อนแล้ววั mm hmm. นที่สามอันนี้แหละอันนี้นคือพวกหนูต้องไปถ่ายกันที่วัด mm hmm. วัดเนี้ยตอนแรกที่ท,ที่เื่อนที่ไปทีมอาร์ตอะคะ่ะไปหา mm hmm. ก็หาจนแบบไม่ได้อะ่ะ แล้วสุดท้ายก็แบบมีชาวบ้านอะตรงแถนั้นละค่ะเขาบอกว่าเราไปวัดนี้ดูดิอะไรเงี้ย mm hmm. เพื่อกเกลยอ่ะลรงไปดูโหเบาะเจาะใช้ได้พอดีเลย mm hmm. ทําไมถึงไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งที่วัดเนี้ยค่ะคือบ้านนั้นบ้านโลเคชันอะจะเป็นซอยใช่ไหมคะทะลุซอยมาเจอเลยพวกหนูก็เลยไปกันตั้งแต่กลางวันเช้าเลยไปเตรียมกินข้าวเตรียมของอะไรเงี้ยค่ะนั่งทําพอกอธิบายก่อนว่าในวัดอะมันจะมีลานเหมือนสนามบาส เป็นลานปูนที่ผมพี่จะใช้นะคะเป็นลานปูนแล้วก็ข้างๆค่ะจะเป็นพื้นที่เป็นดินเป็นลานดินลานดินก็จะมีเหมือนเขาก็จัดลงต้นไม้เอาไว้เนี้ยค่ะแต่มันก็จะมีที่ว่างแต่มันก็จะเป็นแบบกองดินที่เพื่อนต้องไปแบบไปขุดไปเซตไปเยี่ยมหน้าดินให้มันเท่ากันพราะมันไปกองฟูนะต้องแบบไปลุมกันตั้งแต่เช้ายันมืดเลยค่ะใช้ผู้ชายหมดเลยเพราะว่าดินมันแบบเหมือนไม่ใช้งานมันอะ หนูรู้สึกว่าลานดินอะ่ะมันไม่น่าเข้าไปคือมันมันกลางวันแดดเปรี้ยงเลยที่แต่ว่ามองเข้าไปอะ่ะอึมครึมมากตอนนั้นอ่ะทุกอย่างมันทําให้แบบหนูรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันแบบไม่เข้าไปดีกว่าอืหนูก็เลยทําอยู่แค่ตรงส่วนลานปูนก็คืออ่ามัดกองฟางกองฟางเหมือนก้อนก้อ่เนี่ยเอาแบกมัดแล้วก็ก่อกับทําโคไม้อะค่ะเป็นใจดีขึ้นมา สี่เหลี่ยมแล้วก็เหมือนกองไฟลูกเสือค่ะแล้วก็เอาฟางอ่ะแปะรอบๆทีนี้นมันพอมันเป็นฉากอะไรอย่างเงี้ยมันมีต้นไม้ใช่ไหมคะ mm hmm. มันก็ต้องเซตทางเข้าเพื่อแสดงเข้าด้วย mm hmm. ที่แบบว่ามันจะหลบมุมกล้องได้ว่าแบบไม่เห็นว่าเข้าฉักทางไหนอะไรยเงี mm ้ย hmm. ซึ่งทางที่เข้าอะ่ะหนูอ่ะเห็นเพื่อนยืนมุงอยู่ก็คือเพื่อนที่เป็นโปรดิว mm hmm. กับอ่าเพื่อนอีกคนนึงยืนมุงบอกเนี่ยหนูก็เลยเดินเข้าไปดูแบบเอาไมกันอะ่ะเขาไม่มีอะไรทำแล้วว่างแล้วก็เพื่อนบอกว่า เนี่ยต้นไม้มันต่ามากเลยแลมวนกิ่งมันโน้มลงมาถักไม่ออกเพื่อนเหมือนแเพื่อนหักเหมือนเดี๋ยวเห็นแล้วมันขัดใจเอช่วยหรือว่าหักเลยก๊อปัดแลนหนูเยอะกว่าไงมันก็แบบมันก็มันก็เพื่อนก็ตกใจหนูหนูหักมันแบบติดมาข้างก้าเลยเพื่อนก็อุ้ยเพราะค่ะอย่างเงี้ยหนูก็อะไรไหวใครตกใจอะไรอ๋อหนูหักกิ่งต้นโพมันเป็นใบโพ ก็หักศ็ดแล้วก็ไม่มีอะไรงานเสร็จหมดแล้วเหลือแค่รอเซ็ตฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเข้าศาลาอ่าพับในศาลาศาลาใหญ่ก็แล้วแสดงที้เหนือเหมือนกันก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วคุยกันแล้วแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อ่าเต็มตัวแสดงจนมันเสร็จทุกอย่างแล้วอ่ะยังไม่เริ่มถ่ายอืมแล้วแสดงก็บอกทาไมไม่ได้ติดอะไรถามให้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะรออะไรกันทําไมมันแบบว่ามันนานหน้าเซ็ตอะมันมีปัญหา เดี๋ยวกล่องไม่โฟกัสเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ oh. มันหาแบบทุกทิกทุกจิกเล็กน้อยอะค่ะคือแบบมันถ่ายทีหนึ่งแล้วเวลามันมันก็แบบไปเรื่อยเยเนาะเรื่องจริงจริจำนต้วันเริ่มถ่ายประมาณกี่ทุ่มสองสามทุ่มหรือเท่าไหร่เนี่ยค่ะก็เลยตุดทู่ขอเข้ามา mm. หนูนเ, mm. เป็นคนขอเองเป็นคนขอเข้ามาก่อนแต่ทีนี้ไม่อยากแบบว่าเอาเข้าไปให้คนแตกตืดไปเสร็จ mm. ถือทู่เข้าไป พอเปิดเมือเพื่อนก็กลัวกันอยู่แล้วขัดเสียดอยู่แล้วเนี่ยค่ะ่าจะไปปักเพื่อนนี่ขันเสียอีกก็เลยหาที่ปักรอบๆปักไม่ลงอืมไม่ลงเลนบ้านนะคะว,ว่าเหมือนดินนะคะม,มันแข็งมากมหนูเดินทั่วนะพี่หนูเดินบอกว่าเดินจากตรงไอ้โตข้าวล,ลานกูนไปจนเอ่อจนศาลาที่บ่าวเต็นสวัสดิการที่เราพักชั่วคราวไปลอกหน้าวัดปักไม่ได้เลยทั้งสิ้นอืม แล้วก็เอามันเป็นต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมคะก็เลยเอาวางพิงลากไม้เอาไว้แล้วก็เินเข้าไปในเซ็ต,ต่อรห้าทุ่มคืนคืนแล้วพี่ตึกมากแล้วเปินเป็นน่าจะขึ้นตีแล้วไหคะต้นหนูแบบกาลังนั่งมองมอนว่วห,หอบพระหอบสร้อยออกอพี่เดินไปหอบสร้อยปุ๊บรู้สึกเลยว่าแบบมันมีคนหนึ่งอะจ้องเร<อ>ามันมีคนจ้องเคยเคยโดนจ้องจนแบบรู้สึกตัวไหมะอะใช่โดนแบบ<อ>โดนมาจนรู้สึกตัว มองผ่านอุ um, ่เหมือนอาฉะอยู uh ่ตรงนี้มออยู่ตรงนี้เรานั่นเข้าไปนะนั่นตะแคงเราตอนั้นตะแคงเข้าหาทีนะหมอง็อยู่อย่างนี้เหมือนกันตะแคงไอตรงเนี้ยมันมีคนมองมาหนุตรงๆเลยมองเหมือนแบบว่าเราน้านตะแคงอยู่เนี้ยมองเขามาอย่างนี้ยออเหมือนว่าหางตาเลยอย่างนี้ใช่ใช่แล้วข้าหลวงมีเพื่อนอีกคนนึงอ่าเพื่อนเป็นซับคอตูมแล้วหลูก็แบบมองจนแบบว่าหนวกับเพื่อนมองแล้วกันแบบ หันไปแล้วแบบเพื่อนมองเราอยู่แล้วตากันแล้วมันก็มันมีอะไรบางอย่างแน่ๆที่มองเราอ่ะทีนี้หนูก็เลยแบบว่ามองตามมองไปที่ว่าจุดนั้นนะคะที่มันมีคนมองอยู่ก็มองแต่ไม่เห็นนะะแต่ว่าเพื่อนอ่ะรู้สึกว่าเพื่อนอยรเข้ามาใกล้อยากเข้ามาแบบเข้ามาชิใช่ชิดแบบชิดตอนแรกก็นั่งหากันร้อนเลยทีนี้หนูมองเขามองปุ๊บเขาอ่ะเหมือนย้ายเหมือนย้ายตำแหน่งอ่ะแต่ว่ายังจ้องเหมือนเดิมแบบ อยู่นี้ออหันแล้วบอกปุ๊บอยู่นี้ย้ายหันไปมองตามย้ายย,าย้ยายย้ายเหมือนปั่นเราอ่ะไออันเน,นี้ยมันดันไปหยุดอยู่ที่จุดจุดหนึ่งก็ดีเลยไอ,อจุดเนี้ยมันอยู่หลังฉากอยู่ตรงนี้เราอยู่นี้แล้วมองหนูมาตรงหนูนรีบตรงเนี้ยค้างเลยทำไมไม่สนใจหนูทำเป็นแบบไม่เห็นใช่ทำเป็นไม่เห็นนหนูก็แล้่มมองจอปกติ พุ่งกับครับครับพักุ๊กหนูพุ่งเข้าไปเลยรู้เข้าไปอยากรู้มีอะไรไอ้ตรงที่มันค้างนั่นแหละค่ะมันไ่หยุดค้างแต่พอหนูพุ่งเข้าไปอ่ะความรู้สึกโดนเจ้าอ่ะหายไปนะไม่รู้ไม่โดนเจ้าแล้วแต่ว่าก็ยังอยากรู้อยู่ดีว่าตอนนั้นมีอะไรเพราะว่าเขาเหมือนเขาไปพักตัวนั้นะหละแล้วเหมือนตอนแรกอ่ะเพื่อนที่อยู่ข้างกันเนี้ยแต่เดินตามมาแต่ว่าเขาเห็นหนูแบบพุ่งเลยฉากเข้าไปอ่ะมันก็เลยแบบรู้ละมันเดินกลับไม่เดินไปด้วยรู้แล้วว่าจะไปดูอะไรใช่ มันเป็นเสากลมๆอะไรเงี้ยแบบหนูยืนแล้วเท่าไร<อ>เท่าอกเท่าเอว<อ>นะ,ะ<อ>ส,สูงอยู่ค่ะกันอยู่แค่ส่อหนึ่ง uh. หนูเดินกลับเดินกลับไปรู้ว่าคืออะไรเดินกลับมานนังจะพูดไม่จ้าหนูก็เลยแบบรู้สึกแล้วว่าแบบอืมน่าจะเป็นเขาหนู uh. ใช่เขาอาจจะนี่เขาโกรธอะอาจจะโกรธตัวหนูแต่ไม่รู้ว่าโกรธเรื่องอะไรอาจจะ uh. เป็นเรื่องที่เราเข้าไป พื้นที่นั้นที่เราเหลือว่าเราแบบว่าไม่ถูกกับเขาเหมือนเรารู้สึกไม่ถูกกาใครทุกคนเลยอ่ะแล้วเราก็ยังจะเข้าไปยุ่งยากกับเขาอ่ะใช่ก็คิดว่าเป็นขนูเองยแหละก็ไยถอยออกมาทีเนี้ยเหมือนมารู้ที่หลังว่าเพื่อนหลายๆคุณในนั้นอ่ะเจอเหตุการณ์เหมือนกันอไอ้ีดเพื่อนที่มันนั่งเบียดข้างๆหนูอ่ะที่ตอนแรกอ่ะไม่ได้อยู่ใกล้กันอ่ะมันนั่งมานั่งเบียดคือหนูไม่เห็นหนูแค่รู้สึกแต่เพื่อนอะเห็นเลยเห็นเป็นผู้หญิงมายืนแบบ จ้อง,องอแ,ลแล้วจังหวะที่หนูบอกว่าแต่รู้สึกว่าเขาย้ายนะใช่เขาขึ้นไปนั่งบนล่างหลานงข้างก็มันเห็นเห็นหมดเลยเห็นแบบว่าจังหวะโดนย้ายอ่ะแอ้ว,ว,วลกลกโอ้โหแล้วเขาเห็นแบบคือหนักกว่าเราอีกนะ <c ười> เห็นแบบไฟจุดอย่างนี้เลย,ย่เขาเห็นเป็นเขาเห็นเป็นแบบว่าเป็นอุ้งรัก <ไป S 1> พี่้ลยสําหรับงร้านที่แบบตั้งไฟอย่างเงี้ยเหรอใช่พี่คือย้ายขึ้นไปแบบนั่งร้านนะขึ้นไปแบบอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าจุดที่เราสึกว่ามีคนหมดปุ๊บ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 อย่างเงี้ย แล้วจะ<ช>ไปเขาว่าไปเห็นว่าหยุดอยู่ตรงนั้นจุดที่เราจะเดินไปดูเหมือนกันตอนแรกเพื่อนรู้สึกว่าเขายินต้องตรงนั้นมันถึงได้เบียดเข้ามาอ๋อินต้องแ้วเหมือนกันแบบจ้องแบบนานมา,<อ>ามก่เลยใชอยู่ตรงนั้นใช่หนูก็เลยพูดเข้าไปเลยเพื่อนมันก็เป็นห่วงแต่พอเห็นหนูบอกว่าเดินปไปเม้าไปมันก็เลยรู้แล้วว่าไปไหนม,มันก็เลยเดินกลับพอรู้แล้วหนูจะไปทำไปดูอะไรแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นกล้องเซ็ตอยู่บนนั่งร้านอันนี้ดีเซ็ตอยู่บนนั่งร้านแล้วนั่งยล่ยงๆอะพี่หงาย แต่ตมาแบบตันนั่งร้านออแล้วมินมีคนอะประคองเซฟเออแล้วดันกลับยกำลังจะหันกลับไปชมแบบว่านี่แบบถายเทเขาสมกันยังไงในเซฟอะไรเงี้ยชมกันแบบว่าอุ้ยอมากเกือบต่ออะไรเงี้ยค่ะแล้วขอบคุณไม่มีใครอยู่เลยเพออื่อนที่คิดว่าอนแรกอยู่ก็โดนวอลเรียกไปอีกที่หนึ่งก็คือตนอนนั้นอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเพื่อนอยู่คนเดียวอยู่คนนั่งร้านคนเดียว รู้สึกแค่ว่ามีมือมาด่าใช่เขาันบอกว่ามนชี่ตอนนั้นเนาะตายแน่แน่เขา่าเลยมือถือกล้องแล้วหายใจตายด้วยเสียตังค์เพิ่มด้วยก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าตายแน่แ่เพราะว่าในกูต้องจับกล้องอยู่แล้วอ่ะนี่ก็ปล่อยไม่ได้เราดั้งร้านมันก็สูงเนาะมันเจอเรายืนก็เท่าหัวเราใช่ไหมเรอแบบนี่แหละดันประคองด้วยแล้วก็ดันกลับมานั่งให้นั่งด้วยเขาเพื่อนบอกว่นเป็นเป็นจนเป็นผู้หญิงผู้ชาย อนคิดว่าได้เป็นผู้ชายเพราะว่าปู่ใหญ่อะ่ะทู่แบบตอนนั้นเลยให้หนูวางพิมพ์ตอนแรกเลยที่หนูไหว้คนแรกเลยมันเป็นแบบที่ที่เขาพงลูปกราทิ้งอ่ะอเป็นแบบมีแต่เสียงพระมีตัวหะหักๆจึงเป็นหมดเลยแล้วตอนนั้นหนูนั่งอยู่สามเขไม่มีใครเห็นสักคนอ่อเหมือนแบบไม่รู้ไม่สังเกตเพราะมุตทหาที่ปักหรืออะไรแต่ว่ามันก็อยู่ตรงนั้นอ่ะอยู่ตรงที่ราวางทู่เครื่องๆเลยขคร่องฆ่าทู่หนูเป็นเป็นเสียงพระมีหนักหัวอะไรเงี้ยจบแล้วที่สาม เหนื่อยมากก็จะกลับถึงรีสอทตีสามปีสี่ 4, นอนแล้วก็เช้าก็จึงไปถ่ายต่อแต่ทีนี้ค่ะอ่าอีวันที่สี่เนี่ยเราอะกลับไปถ่ายที่บ้านตัวละครอืมตอนเช้าอาหารที่บรบ้านแล้วพอช่วงบ่ายค่ะพวกต้องย้ายโรไปถ่ายที่ทุ่งนาอืเป็นทุ่งนาของกอรู้จักอ่าปอลิวเ,เขาก็แนะนอนกันมา่ายอ่ะทีนี้ค่ะอยู่วันที่เต็นท์เนี่ยสี่ห้าคนหนูก็อยู่ หนูวได้ยินเสียงเรียกชื่อเด็กแล้วหนูว่าเข้าใจว่าเพื่อนทีมงานอะที่ไปนากลับมาแล้ว<ม>ให้มาช่วยขนของหน่อย<ม>อะไรอย่างเี<ม>้ยก็มองไปไม่มีอดสักครั้งก็ไม่มีมไม่มีแบบไม่มีไฟอะไรเลยพี่ไม่มีไฟรถผ่านมาไม่มีอะไรเลยที่ปก<ม>ติก็แบบมีรถผ่านท่าหนาอยู่แหละรู้สึกว่าได้ยินเส,สเียงเรียกเสียอะสองสามรอบแต่เราคนเดทตนวัวนเขาบอกเลยลว่าห้างขานหนูก็ไม่ได้ขาดรับ จะอยู่ๆอ่ะเพื่อนหนูอ่ะฮะขึ้นมาอย่างเงี้ยที่นั่งหยือด้กันหรอใช่เธอก็เ<า>ลยแล้วคือชื่อคนหนูไม่ได้คล้ายกันเลยถูกสามคน,นไม่ไม่มีใครชื่อคล้ายกันเลยที่นี้ก็เลยคุยกันสามคนก็้ลบอกว่าที่เหนียวคนเลือกชื่อตัวเองเหมือนกันแต่ว่ามันแยกไม่ออกว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเหมือนบอกว่าเป็นชายหญิงชายอะไรอย่างเงี้ยหรือมันเตะสลับกันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าปทีมงานเพราะว่าเสียงมันดูเยอะอทีนี้มันอัดรันขานหนูก็แบบ จเจเรนรู้เลยว่าได้ยินกันใช่ไหมจเจ้าเรยแบบว่าไม่พูดแต่นักแสดงเขาก็มีเซนส์เหมือนนฮะนักแ,แสดงเขาก็เหมือนเขาก็อยู่เ<อ>นกองเลยค่ะ,ะมาหลายกองเ,อกเขาก็เล่าว่าเขาก็เอเอก็เจออย่างนี้เหมือนกันด้วยนั่นก<อ>ีนี้ค่ะเหมือนฝั่งทุ่งนาน่ากลัวกว่าเออฝว่งทุ่งนาเขาอยู่มันจะมีเป็นกระท่อมอแล้วก็แบบพักโซงนั้นค่ะทีนี้ค่ะเพื่อนที่ ต้องมีคนอยู่ท้ายเพื่อจิกแอมเบียนต้องวัดเดินกลับอะเพื่อนอะนยินเสียงคนเดินตามพอมเหมือนเดินเร็วขึ้นอะอาน,นั้นก็เดินเร็วตามเหมือนกันแล้วตอนแรกอะมันคิดว่าอาจจะเป็นหนูหนาหรือตัว<อ>นัการเงนินนาแต่มันมีมันโหกมาได้ยินเสียงเด็กมันหัวเราะแบบว่าเล่นไล่เหมือนเล่นกันนละคิกคิกหลายคนอเลยอ่ะมันก็วิ่งเลยแล้วไอ้เสียงนี่ยก็ตาม,ตามใช่วิ่งกันดดขึ้นรถขึ้นท้ายาาาาไปเลยใช่ขึ้นท้ายรถ รีบวิ่งกลับไปขึ้นรถมีรูปแต่ว่ารูปมันมีรูปมีรูปแต่ขาลีบเป็นเถียงนาตอนแรกที่เป็นกระท่อมแล้วมันดันอันนี้คือรูปที่เบอเอิญถ่ายจิค่ะไม่แน่ใจว่าเป็นพอชัตเตอร์มันช้าหรือว่าอะไรแต่ว่าติดคนนี้มาโอ้รูปเป็นน้นแหละเหมือนเจ้าของเจ้าของที่ใช่เรหัวแล้วที่ร เหมือนถ่ายเล่นการเบื้องหลังอะค่ะกินดีฮายไี่ยเสี่งคนเลยพี่แต่มันมืดมันมืดก็เลยพยายายดันแสงเลาจก็ถ่ายคนข้างแนใช่ค่ะถ่ายตรงนี้แต่นี่คือเข้าใจว่ามันมืดมากเลยพยายามจะดันไอ o โออะแต่บอลดันผิดไปโดนเป็นชัตเตอร์บีเหมือนจุกนไรทำแล้วกู้หนูกลับกรุงเทพแต่ว่าเพื่อนอะต้องหิวต่อ าหหลานมากที่ต้องอยู่ต่อในคนที่เจอผีใช่ทีมอาร์อยู่ต่อใช่ตัวเคลียร์เซตเคลียร์พอกทีมอาร์ค่ะเขาก็เดินไปเก็บของที่วัดก่อนทีนี้นะคะตอนที่ไปเก็บของมันก็น่าจะบ่ายโอเคแล้วอ่ะกําลังไอโค้ดในกองฟางนั่นแหละโคลงมาเพื่อนอ่ะโค่นไม่ลงเพื่อนตัวใหญ่เพื่อนตัวสูงมากไม่ใช่ตัวใหญ่แต่ว่าสูงอะค่ะโค่นพ่ายอะโค่นไม่ลงหนักมากทันที่แบบว่ามันมีแค่โค้ดมากระปากกับปางแตก เ็กเขาเรียกทุกคนมาช่วยพอมันล้มลงอะ่ะมันมีนอของโบรดิวที่ว่าคนเล,ล็กเป็นที่นะคะสีข่ข<ม>ั้วไปกรีดผีแบบร้องแบบลับล่นเลยแบบผีอะไรเงี้ย<ม>ใช่แล้วคือตัวน้องอยู่มาตลอดนะคะไม่ไม่หลุกไม่ร้องอะไรเลยอยู่ทุกวัน<ม><ม>แล้วเออเหมือนแบบน้องก็แบบร้องไหะะ้ก็คิดบอกว่าผีพี่ผีข้างหลังพี่ผีผู้ชายคนนั้น,นใช่แล้วพูดชื่อผีข้างหลังพี่เงี้ยม่เก็บแล้วทิง้งกลับบ้านก่อน ผู้นี้เขามาเก็บไปตอนเช้าอ๋อตอนไหนเก็บตอนเย็นเหรอเก็บตอนเย็นหมือว่าไทไล่เก็บทีละทีทีนี้พอตอนเช้าอยู่วันหนึ่งก็มาเก็บแล้วก็เข้าไปกราบลาเชาออว่าเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอให้ฟังหมดเลยเพราะว่าโอริยดูกันโหลกตลอดนูเจออะไรโอริยรู้หมดก็าให้ฟังก็ว่าบอกว่า,วาไอทีตรงนั้นน่ะลางวินที่ไปถ่ายอะมันเป็นปา่าชออ้าที่เขาฝังศพแล้วเขาก็ขุดศพขึ้นมาป่าช้าใช่ ขุดเพราะัแต่ว่า,าก็มันบอกบ่าเงนขมันเยอะมากมันนานมากมาค่ะวัดเนี้ยนานมากๆแล้วอย่าบอกนะเรอาอไอ้ที่ไปขุดช่วยกันขุดเจออย่างเงี้ยหนาแล้วเคาเขาขุดขึ้นมาล้างขุดตกขึ้นมาล้างหอยก <ไป S 1> องดินนั่นนะมันก็เลยแข็งแล้วเออมันก็ทิ้งเอาไว้อย่าง,งานง้นนะคะแล้วเอาต้นง้เอาต้นนา,า,ามันก็เกิดใช่ไหมคะมันพอไปปนดินให้มันมันก็เลยเกิดเพราะว่าเหมือนขุดขึ้นมาล้างไปแล้วรอบหนึ่งเพื่อที่จะทําเป็นกุฏิพระตั้งกุฏิแต่ ทีสองคนนั้นที่น้องเห็นเขาบอกว่าเป็นผีแม่ลูกเป็นแม่กับลูกกันอยู่ในนั้นแหละไม่เหมือนแบบว่าคนอื่นรู้สึกว่าคนอื่นเขาไปกันหมดแล้วล้างแล้วอะแต่สองคนนี้ยังอยู่อหนูก็เลยคิดว่าอันนี้แหละมันจะเป็นคนให้หนูเห็น้วยเหมือนกันแล้วของคนเนี้ยแรงแบบเยียหน้าจนแบบพาตั้งตั้งกติดตรงนี้ไม่ได้อต้องไปตั้งท้ายหวังตั้งที่อื่นเรียงกันเลย จริงๆคินที่บอกตัวนี้คือตะกั้งจิดภพาสิกไม่แบบมีเตรียมขอไว้แล้วอะไรเงี้ยเตรียมห้องนะอะไรเงี้ยเอาไว้หมดแล้ว<ม>ก็กังไม่ได้<ม>เอียนชาวบ้านก็คนที่เห็นก็ก็ชาวบ้านก็เห็นที่เจอก็ชาวบ้านก็เจอต่อคนนี้เหมือนกันนือถ้าเจาว่าได้บอกว่าไม่รู้คนนี้นีครับเขาเป็นอะไรก็เป็นศพนั้นเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นีครยาตเหมือนกันไม่รู้ว่าสายทองกลมหรือเปล่าหรือว่าเทมาฝังข้างกัน ก็รู้ว่าเป็นอะไรสนุกคิดว่าเขาคงมันมีที่ให้อยู่อ่ะเพาคงเดี๋ยวสาวนั่นแหละอ,อ่าออาสาวนั้นก็คืออะไรก็ดูถามพ่อก็ไม่มีใครรู้พ่อบอกว่าคงเป็นแบบเมื่อก่อนว่างคงเป็นสาลาหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละน่าจะมีประมาณนี้จริงๆน้องความมีเรื่องอื่นอีกปะเยอะมากนะจริงๆแอบไว้มาเล่าขั้นไหมทั้นไหมเรื่องยาวระทีนี้เนี้ยอันไหนอันไหนอันน่าักอันนั้นแล้วกันเป็พี่สาวพี่สาวแล้วกันอ่าตอนนั้นอะพ่ออะ เอาของเข้ามาให้แหละแล้วของที่พ่อเอามาให้ด้วยอะ่ะคือพระ mm hmm. พ่อชอบพระมาก mm hmm. ที่บ้านแบบมีเวนที่ใหญ่พ่อ mm hmm. ก็เลยอิบอ่าแบ่งพระมาให้แล้วเขาก็เจาะที่ให้ในห้อง mm hmm. ก็มีพระอยู่สองสององค์ mm hmm. หนูเห็นพิสาคนเนี้ยก่อนแรกที่พ่อพระเข้ามาหนูไม่ชินกับไอ้ออดิจตอหรอก mm hmm. ประตูที่มันเป็นแบบเนี้ยค่ะ mm hmm. หนูไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าคือมันมีโชว์เนหมือมันเหมือนมีโชว์ขึ้นไหม เหมืมมมอนแบบว่าพอเราปิดเขาไม่แค่มาสตูเข้าไปเนี<ม>่ยแต่เหมือนเราซีกมกัมบมาตัวงั้นอะแต่เนื้อเข้าไปอันเนี้ยมันไม่ดูดแล้วเราก็เขอเ,<ม>เขาคนดูเก่ามันแบบมันดันเข้าให้เลย uh huh. แต่อันเนี้ยมันไม่มัน,ม,นมันต้องบอกว่าดันเข้าไปให้สุกเนี่ยค่ะแล้วมันถือจะไม่ได้ตืๆใช่เราต้องบอกว่าดันเข้าไปบอกว่าปึกให้มันนังก๊ก่อนอะไรยเงี้ยค่ะแล้วมันจะล็อกให้เองแต่อันเนี้ยหนูก็แบบแค่แบบว่างับแต่มันคิดว่ามันเดี๋ยวมันดูดเข้าไปอ็นั่งเล่นเกมกว่านั่งเล่นกุอยเพื่อน นั่งลื่นเสร็จกร,รู้สึกว่าเซฟ้านะลันรันเลยแล้วก็รู้สึกว่ามีเสียงเคาะเคาะแบบเคาะกระจกอะแบบตอนแรกแบบรูก้สึกว่าเคาะประตูก่อนเคาะประตูแต่พอมองไปมันไม่เห็นไงมันไม่เห็นอะไรก็เลยแบบยังไม่เอะใจนะคะยังไม่เอะใจอะไรมองไม่เห็นเพราะว่าเหมือนแบนบมุมมันอับอะตู้ท่าผาเป็นบิวตี้ช็อตไหมขวนั่งอย่างนงี้ัน,นั่งพิงหัวเตียงตูธธ้ท่าเาก็แบบมุมอับพอดีเลบังสายตาก็แค่แบบก็ลู้นาไปเห็นประตูไม่มีอะไรก็เลยคิดว่า เออไม่มีเราหูฝ่ายไม่ก็คอะข้างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเล่นต่อทีเนี้ยมันเป็นเสียงเคาะเคาะขนาะไล่เคาะเออเคาะประตูก่อนประตูก็กกรเคาะอีกแต่ว่ามันไม่ได้เคาะแบบติดแบเนี้ยมันเคาะแบบอะไรอ่เงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแบบเคาะรู้สึกว่าได้ยินเสียงอะเคาะไล่มาตรงหลังของที่เรานั่งเคาะมาสะเทือนกำแพงอ๋อกำแพงใช่คือเขาไม่ได้เคาะเงี้ยใช่เขาเคาะแบบไปเรื่อยใช่ นั้นหนูก็เลยบอกว่าคิดว่าไอ้ห้องข้างามันทําขยะอะไรเรื่องๆเพราะว่าแบบมันมีคนเพ่เข้ามาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเข้าใจเนาะที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะเพราะว่ามันดังหน้ากระจกถ้าเกิดว่าพักกําแพงนั้นแต่ห้องข้างาทำแบะมันต้องดังไล่มาติงเราใช่ไหม,อ,มอันนี้คือมันแบบว่าแบบถึงขอบไอ้ห้องนั่งเล่นลวค่ะแล้วก็เลี้ยวกระจกขอบกระจกต่อเป็นวนเนี้ยใช่ที่นี่หนูก็เลยหาตาเห็น,เห,นเห็นมีมือคนมือคนเดินผอ,อเห็นมือกาําลัง แต่ว่าเห็นแค่นั้นแหละคือคือจริงๆไม่รู้ปิดตัวไหมแต่ว่าเห็นแค่นั้นแหละหนูก็เลยมันไม่เห็นหนูเห็นแค่พี่ก็จะมาคือแบบมันมืดแล้วมันมีไฟแค่ต้นสือหนูไม่ชอบเปิดไฟหนูเป็นนกคู่มีไฟแค่จากไอแพดหนูที่มันส่องขึ้นมาค่ะล้วเราหันไปอะมันเห็นแค่มือที่มันกระทบกับกระตุกมันไม่เห็นแันเห็นตัวอะไรแบบคือแบบว่าเหลือไปปุ๊บใช่คือมันเป็นแบบอะไรอ่ะ เหมือนแบบตาเราอะโฟกัสแสงด้วยแล้วพอหันงจาที่มืดเลยมันเห็นแค่ไอ้ที่มันโขขาวแค่นั้นแหละอันอื่นเมื่อมืดมันไม่เห็นเเเราาก็็หนคใช่แล้วมือเขามันมันขาดสุดตรงนั้นไงคะเขาเขาเขานอนเขาจบเขาแล้วหนูก็แบบปิดปิดหมดอ่าอยู่คุยกับเพื่อนแอดต่อคุยสาร็จก็นั่งคุยอยู่อย่างงี้มาอีกแล้วเคาะแต่ทีเนี้ยเคาะอยู่ที่เคาะแบบนี้เลยหน้าไอ้ประตูที่มันจะเข้ามาหาเราอะค่ะหนูก็แบบ โอ้โหเห็นแล้วว่าแบบที่หนูเกลียดที่ตัวคือผีนะำรำแต่ว่ายังดีที่สุดเขาเป็นเป็นสีทองหนูว่าเกลียดคู่สีแดงเขียวมากใช่หนูเกลียดติดแล้วไมกับมาสีสีน่หนูคือแบบตายเน่ใช่ไหมตัวพระตัวนาตัวพระตัวนาใช่ตัวนาที่เป็นแบบมีชดาแต่อันนี้มีชดาแต่เป็นตีทองสีทองทั้งตัวเลยทองตอนแรกยังไม่เห็นทั้งตัวตอนแรกเห็นแค่ชายชายชายหน้านาวไปหนูก็เลยหันหลัง หนูตะแเครงคุยกับเพื่อนเหรอเขาอีเขาอ,อีหนูก็เลยแบบว่าเอ๊ะทำไมไม่ยินทีูหนึง่งก็คุยกับเพื่อนจนแบบว่าเสียงเขามันหายไปเพื่อนได้ยินด้วยนะเพื่อนในเ,เ,เพื่อนในแอปอ่ะพี่ใช่เพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกใครเขาเอะไรห้องมือวะออหนูก็แบบมึงได้นินเหรอมันก็บอกว่าได้ยินกูได้ยินตลอดเลยเนี่ยเออตอนแรกกูคิดว่าใครแต่นี่มันมันเหมือนแบบว่าคนอื่นแบปิดไปหมดแล้วเลยทัคงค้งใจหนูแน้บอกว่าี่ยังได้ยินอยู่ก็เลย มึงไม่มีหลกันใช่ไหมคือกูไปดียขาเดียวใช่ไหมบอกว่าได้กินไือกูไปดมานานแล้วตั้งแต่มึงเข้าห้องมาได้ยินตลอดเลยไปนอนไหมเออใช่แล้วไปนอนบอกว่าไม่ได้กินแจ๋วแล้วมึงทำอะไรมาอะไรเงี้ยบอกว่าเปล่าไม่ทำอะไรก็อยู่เฉยๆอย่เงี้ยไปเองบอกห้องข้างเหรอไม่รู้ไม่บอกโอเพื่อนกลัวผีมากหลูก็เลยบอกว่าจะขอให้มึงเงียบไปอ่ะหรือว่าเออเดี๋ยวว่าจะไปเข้าน้ำก่อนก่อนนอนก็จะไปเข้าน้ำก่อนหันไปปุ๊บเขาอยู่ในครัวแล้วเขาสะโง่หน้ามาเงี้ย เจเ,เ,เขาสร้งางภาแบบนี้โอ้โหชาดาเห็นรู้เลยแล้วหน้าขาวโอ้โหแต่เขาไม่ยิ้มนะคะนต่หน้าเขาเขาทำอย่างี้แล้วหน้ามันดุเลยคิ้วเคิ้วอะไรเงี้ยเราคุยกับเ <จะ S 2> พื่อนจนแบบมันหลับไปเองแบตก็หมดเลยไงตื่นเช้ามารู้ไหมอะไรประตูห้องหนูอะมันเปิดอยู่มันไม่ได้ล็อกมันเน้ออยู่นิดเดียวอะอ้าวใช่เอา์ติเลือนเขาเคาะไล่มาให้รู้ว่ามันเป็นประตูใช่เป็นทางประตูโอ้โหคือแบบว่า เขาเคาะเาตั้งนานแล้ะไม่ปิดสักทีต้องมาเจอแล้วทำไมเขาไม่ปิดให้อ่ะเออมันไม่ไทยผ่านเนี่ยเขาให้สายไมตอนนั้นมีว่าอะไรดิจิตอลดอล็อกอ่ะไม่ก็ไม่ท้าวตึ๊กเข้าไปอ๋อเขาปิดประตูเองเออแต่เขาเคาะได้เคาะไเออหนูก็รู้ว่าแบบว่าแล้วทขาแบเขาเคาะได้แต่เขาไม่นิ่วเขาไม่ปิดประตูให้เลยวะหนูก็บอกว่าวันหลังถ้าเกิดว่าจะเคาะจะเคาะก็ปิดให้เลยก็ได้ได้หนูให้ปิดหลังจากนั้นออกมาจากห้องก็ฝากฝากเขาแหละเศร้าเอยพอให้เพื่อนไปเอาเพื่อนไปเอาของเนี่ยซึ่งก็จะบอกว่า เห็นรู้สึกเหมือนคนอยู่ตลอดเลยเวลาเรื่องเต่เอาราบอกว่าเอ๊ะมือให้ใครอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วแบบเวลาคนวีดีโอเขามาป้าเนี่ยป้าจะถามว่าใครอยู่จะไปไหนอะไรเงี้ยเอาเหมือนมีคนอยู่ในห้องใช่ป้าเห็นคนเดินข้างหลังตลอดเลยแบบเป็นแบบชายสบายบ้างอะไรเงี้ยเกิดเล่าตุ๋นก็เลยเล่าให้ป้าฟังแล้วป้าไม่เชื่อแล้วป้าเจอหรอป้าเห็นในกล้องนั่นแหละเห็นมือสบายเห็นเป็นอะไรเงี้ยค่ะตลอดแต่แล้วชุดก็เดินชุดกมเดินเห็นในไหนนะในผ่านกล้อง กองกองกองไม่ใช่หนูเฟตทามเลยอใช่ใช่วิดีโอคอลกับป้าป้าแบบอยู่กับใครพาใครมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยจะไปไหนกันจะไปไหนกันตอนหนูลำตอนอลไรแหละแอบลำเยอะเหรออะไรออรู้เลยน้องขวัญอยู่เมียงน้องขวัญมีอะไรขวัญอากองทีสิบตรงไหนรับอ่าคนนอกช่วยได้ก็เดี๋ยวไปช่วยก็ได้ค่ะคือเรียนซีมใช่ไหมไม่เรียนซีมด้วยเรียนอะไรอะ ปัจจาศาสนาปัจจัยนะและศาสนาโอ้แต่ทํางานด้านมีชอบทํางานแต่ชอบออกกองใช่ใช่ขลุกค่ะแล้วก็ขอบคุณร้านด้วยครับสกายดีขอบคุณมอนตีครับเอนเตอร์เทนเมนต์ดีที่สุดนับตั้งแต่มาตะพุดจนถึงเปลี่ยนที่นั่งแล้วมต้องพูดถึงเลยเอาเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนเอาไฟเดิมเออไฟเดิมไฟเดิมใช่ปุ่มเราขอบคุณขอบคุณมอนตี้บารครับอารีเปิดทุกวันปิดวันจันทร์ โอเคท้ายคลิปเหมือนเดิมครับพี่ขอยแนะนําหนังหน่อยหนังน้อนก่อนนอนวันนี้มีเรื่องใหม่มาแนะนํา The p พ e s เ n t เป็นอยู่ตายเรื่องย่อมันก็คือมันพูดถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ย้ายมาอยู่บ้านแถวชานเมืองแล้วก็พบว่ามันมีวิญญาณอยู่ในบ้านหลังนั้นเพราะดูปกติมากเลยนะแต่สิ่งที่มันน่าสนใจของเรื่องนี้คืออะไรเรื่องนี้เล่าผ่านสายตาหรือผ่านมุมมองวิญญาณเราจะได้เห็นในตัวหนังว่าสมมติว่าเราอยากรู้ไหมบ้าเวลาเรากินข้าว เขามองเราอยู่ตรงอุ้ยอันนี้ถ้าสนใจขนลุกแล้วเนี่ยอาจจะมีวิญญาณที่เขามองเราอยู่ตรงจุดไหนเ,ออเขาทําอะไรอยู่เ,ออเราจะได้เห็นมุมมองนั้นหมดเลยทั้งเรื่องเออ,เอ,อหนังเรื่องนี้จะเข้าโรงวันที่27มีนานี้ออกก็สือปเดือนนี้แล้วแหละ